เฮ้ยเดี๋ยวพวกนี่สตาร์ซีคอนทราช่วยดับบุหรี่หน่อยครับ
หืม ดับเพื่อ
คุณอยู่ในที่สาธารณะที่นี่ห้ามสูบไง
แล้วไงอ่ะ
ถ้าเกิดคุณไม่ดับมันผมจะดับให้คุณเอง
เฮ้ยจะไม่เล่นนะเว้ย ไม่ตายสิทำเป็นแต่เรื่องโง่ๆใช่ไหมเนี่ยฮะ
คุณครับนี่สตาร์สิคอนทรานะครับช่วยดับบุหรี่หน่อยครับ
ไม่สนอะ
เฮ้ยคุ
ไม่
ณ เล่นแม่งเลย
หืม อ้าวไอ้ลูกหมานี่ไอ้ควาย
อย่าเข้ามานะเฮ้ยถอยไปก่อนฉันบอกให้ถอยไปไงพวกเดี๋ยวก่อนดิ
อีโมสุดท้ายของฉันนะเว้ยเดี๋ยวมึงโดนกระทืบแน่ไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยคุณผู้หญิงคุณมีเด็กมาด้วยนะครับเนี่ยไม่อายบ้างหรือไง
ฟังนะไอ้หนุ่มเอากล้องไปไกลตีนเลย
แม่ ถ้าตามกฎหมายเขาพูดถูกนะ
อ่าฮะใช่แล้วดูสิลูกคุณฉลาดกว่าคุณอีก ดับบุหรี่ได้แล้วโอ๊ยโอ๊ยเหี้ยโอ้ยเฮ้ยแม่งโอ้ เรียกรถพยาบาลตำรวจก็ได้เรียกตำรวจสิ เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม้เบสบอลมาจากไหนวะเนี่ย โอ้สวรรค์ตำรวจมาพอดีเลยนี่จบแล้วใช่ไหมเนี่ยโอ้ทำไมเก็บกล้องเป็นหลักฐานเละไปหมดแล้วเนี่ย
โอเคคุณช่วยเล่ามาอีกทีได้ไหมครับ
ฉันเดินออกมาจากร้านอาหารกำลังคิดเรื่องของตัวเองจู่ๆก็เจอไอ้พวกเวรนี่มันคนหนึ่งถือไม้เบสบอลส่วนอีกคนก็สวมสนับมือเหล็ก
ไม่เอาหน้าเราไม่มีของแบบนั้นสักหน่อย
เฮ้ย ใจเย็น ให้เธอพูดก่อน
แล้วพวกเขาก็ดู โรคจิตอะ ใครจะไปรู้ว่ามันจะเอาอะไรจากฉัน ฉันตัวคนเดียวผู้หญิง กับลูกชายเนี่ย ฉันก็เลยแบบ panic อะดรีนาลีนพุ่งปรี๊ดฉันก็เลยดึงไม้เบสบอลมาจากมือของมันคนหนึ่งแล้วก็หวดเข้ากับบานมันเข้าไปเต็มๆ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมมันคนหนึ่งถึงเอาหัวไปโขกกระจกร้าน
โอ้ไม่เอาน่าเจ๊จะพยายามโกหกไปทำไมเพราะกล้องผมมาบันทึกไว้หมดแล้ว
โอเคเหมือนความเห็นจะไม่ตรงกันเนี่ย แล้วเหยื่อรายที่สามอยู่ไหน
เขามาให้ปากคำไม่ได้ครับกรามก็หักยับเลย
แล้วก็ยังเขียนได้ไหม
ไม่ได้แขนเขาก็หักเหมือนกัน
ให้ตาย เอาละมาดูวิดีโอที่อัดกันไว้ดีกว่า
อ๋อแต่แปลกนะที่สิ่งมีชีวิตแบบยายนั่นเลี้ยงลูกออกมาได้เป็นคนดีขนาดนี้ แถมเขายังเก็บกล้องเอามาคืนให้ผมด้วยไม่งั้นกล้องนี่โดนขโมยไปแน่เลย
ไหนดูสิ
ให้มันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ผมเคยดู MV นี้มาก่อนนะ บ้าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยตัวเก็บความทรงจำพังงั้นเหรอเป็นเหี้ยอะไรวะเฮ้ยสแตทเอากล้องอีกตัวมาดิ อ่าฮะ เนี่ยครับ โอ้ เฮียอะไรเนี่ย คนเอากับแมว ผมไม่รู้มันคืออะไรผมไม่เกี่ยวนะ
เออ ไม่ใช่ของแก พวกแกนี่มันหื่นกามจริงๆด้วยว่ะ เออโอเคครับ คุณกลับบ้านได้
แล้วค่าเสียหายที่พวกนั้นกล่าวหาเรา วุ่นวายจริงๆอะ <laughs> โชคดีนะในกล้องพวกนั้นมันเสีย
ครับ โชคดี
เรียกรถพยาบาลตำรวจใครก็ได้เรียกตำรวจเท เฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาไม้เบสบอลมาจากไหนวะเนี่ยจิบหายแล้ว
<laughs> นั่นกล้องตัวที่สองใช่ปะ
อือฮึ
โอ้เชี่ยโอ้เหี้ยแล้วโอ๊ย
อู้ นั่นเย็บกับเขาไปได้ไหม
พี่ว่าไม่นะ